ขาวๆไกลๆพู้น อ๋อ
มันออกข้างทาง มันมีบ้านคนพร้อม
สวัสดีครับ พบผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ
เช้าวันที่ 4 มีนาเด้อจ้า
เช้าวันที่ 4 มีนาคม
มื้อนี้มีความสุขเบิดมื้อ
วันศุกร์เนาะ มื้อนี้พากันเลาะหาเห็ด เพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นน้องอิ๋วได้เห็ดโคนหลวงเนาะ ก็เลยพากันมาเดินเลาะ เลาะหาตามสวนปาล์มคือเก่า บรรยากาศยามเช้า น้ำหมอกยังเปียกๆอยู่เลย จอดรถข้างถนนก็เดินเลาะนี่
ไปเบิ่งบ่อนที่ สาวติ๊กเคยได้
ต้นไม้ที่สวยยามเช้า อีหยัง พี่น้องเนาะ หาเห็ดโคนหลวง มันเคยออก ไม่รู้รอบนี้มันสิออกอยู่บ่ มาลุ้นกัน สาวติ๊กเดิน เนี่ยพี่น้องเดินหาเห็ดแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแบบนี้ โอ้โห เห็นแล้วพี่น้อง ดูดิ ขาวๆไกลๆพู้น ติ๊กเขาวิ่งเลยฮะ โคนหลวง อ๋อ
มันออกข้างทาง มันมีบ้านคนพร้อม
เต็มเลย นี่ดิ
สาวติ๊กขุดเลยเด้อ
เนาะ นี่มันออก ออกอีหลี ดอกดีงามเลย บ่มีคนสังเกตได้นี่
แม่น
บ่รู้ว่าเห็ดออก
โอ้ย
เรียกว่าคนหมาน จ้ำ ออกกำลังกาย เจอของแซ่บ
เพิ่นออกกำลังกายบ่
ออกกำลังกายกับสติ๊ก
ปานได้แล้วออกกำลังกาย ฝนหยุด 3 มื้อ 4 มื้อเลย
ดินค่อนข้างแน่น เห็ดโคนหลวง คลิปใหม่เด้อพี่น้อง 4 มีนาเด้อ วันศุกร์ ศุกร์หมดมื้อแล้วมื้อนี้ ทางใต้ก็เห็ดหลากหลายชนิดเนาะ ถ้าเพิ่นได้ออก เห็ดโคนหลวง มาหลายอยู่ โอ้ย ดอกบักใหญ่ ว้าว ขุดสติ๊ก ได้ไปหาทางอื่นอีก แสดงว่าเห็ดออกบ่มีคนรู้เนาะ
ขามันสั่นเด้อพี่น้อง มันแล้วแต่โพน
เขาเรียกว่าหมานแต่เช้าตัวนี้ ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย เก็บรัวๆ เลยเด้อพี่น้อง เนาะ หมู่เดียว หมู่เดียว หาเห็ดครับ ครับ ครับ เห็ด
อะไร เห็ดปวก
เห็ดโคนขาวเนี่ยครับ
เห็ดปวก
เห็ดปวกอะนะ ดอกสวยๆ เลย
เพิ่งรู้ในสวนมี
<laughs>
ตั้งนาน แถวอื่นมีไหม มีแต่แถวนี้
มี น่าจะมี
น่าจะมีครับ
ได้เยอะ
ได้พอ นี่ครับ
โอ้ เยอะอยู่
ได้แกงเลย อยู่ใต้กองทาง ชึบ คนหมานเนาะ เนี่ยพี่น้อง ดูหน้าคนหมาน
ซึมแต่เช้าเลย
นี่แต่ที่จะมาวัดอยู่ ลงเด้อ
ออกข้างทาง
ออกข้างทางพี่น้อง
เนมมาเนี่ยเดี๋ยวก็เห็น
เอามาเจอก่อน เจอก่อนก็ได้ก่อน
กินกับก้าวเลยเนาะ ไปพาพี่น้องเลาะอีก
ไป เดี๋ยวเราไปเดินเลาะอีกสักหน่อยเนาะ เผื่อเราเจอหมู่ใหม่อีกครับ ไปแล้ว สติ๊กเดินลุยแล้ว ช่วยกันเดินหา ถ้าขี่รถพี่น้อง เพราะพื้นที่มันกว้างครับ จะเดินอย่างเดียวก็บ่ไหว แต่เราก็เจอแล้วหมู่หนึ่งยามเช้า หมู่ต่อไปยังบ่รู้ว่าสิเจออีกอยู่บ่ แต่เราก็ต้องมีความหวังเนาะ เพราะว่าเราได้แล้วหมู่หนึ่ง พากันเดินเลาะหาเรื่อยๆ กับบรรยากาศยามเช้า ว้าว เจอบ่
ไม่เจอ
ไม่เจอ
เดี๋ยวสิเลาะไปอีกหน่อยนึงก็สุดแปลงเลย
ต้องให้สุดเพราะว่ามุมสุดมันเคยมีเนาะ
แม่
สาวติ๊กนำหน้าไปก่อนเลย
ย่างเอาบ่
เดี๋ยวบ่าวเคนย่างก็ได้ บ่าวเคนจะผ่าไปตรงนี้ เผื่อเขามองบ่เห็น
เคยเก็บมาเลยจ้ะ
นี่ สวนปาล์ม เห็ดตามธรรมชาติที่เกิดเองตามสวนปาล์ม เห็ดโคนหลวง ดอกอ้วนๆ เจออีกไหม เดินหาอีหลีเด้อพี่น้อง โอ้ ไก่ป่าหลายๆ อยู่ไกล ตื่นสาวติ๊กบินมาละ ฟังเสียงสาวติ๊ก สาวติ๊กจะฮ้องอยู่บ่ เจอแล้วบ่ ฮะ คือจอดรถ มีละเอิ้นเด้อ สิแล่นไปหา พาพี่น้องชมบรรยากาศยามเช้านำ <laughs> ส่ายหัว มาพี้ มาพี้จ้ะ บรรยากาศยามเช้า ท้องฟ้าสว่างมาก ฟ้าวันนี้ สงสัยน่าจะแดด ฝนน่าจะหมดแล้วพี่น้อง พาพี่น้องสูดอากาศสดชื่น อากาศบริสุทธิ์ ฮะ ลงไปเบิ่ง อ๋อ มันมีคลองอยู่ตรงนี้เนาะ ไปเบิ่งไว้ นี่ เบิ่งผลงานของเราก่อน ตรงนี้ก็เคยออกเนาะ สาวติ๊กมันบ่ออกเนาะ นี่มุมนี่เคยออกพี่น้อง เคยเก็บ
ปีนี้มันยังบ่ออก
ยังบ่ออก ไม่รู้จะออกสินใด หรือจะออกมื้อใด เขาก็บอกบ่ได้ครับ
มันออกแบบนี้เรื่อยๆ ไปจนถึงเดือนพฤษภาจ้ะ หลังจากนั้นแล้วมันก็บ่ออก
สวยขนาด
แต่ก็บ่แน่ แล้วแต่อากาศ เอาจริงๆ กับปีกายนี่ออกเบิดปี
แม่น สวยขนาด คนหมาน เบิ่งอยู่ข้างทางก็ได้ เขาเดินหาก่อนนะ ถ้าบ่เดินหาก่อนนะ
คนเห็น
บ่ทันคนเห็น เพราะว่ามันเริ่มสายแล้ว แม่น คนก็เริ่มออกทำงานออกหาอยู่หากินแล้ว นี่เด้
มื้อนี้มันจะเริ่มเห็นชัดจ้ะ เพราะมันดอก
ใหญ่ รุ่นนี้เนาะ
ปานไข่ไก่
ต้องลุ้น บางทีก็จะมีดอกน้อยเนี่ย บางทีก็จะมีดอกใหญ่ จักจะเจอรุ่นใด
แม่นจ้ะ
เอาจริงๆ ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปหาอีกแปลงสองแปลงมาลุ้นกันในคลิปต่อไปว่าเราสิเจอหรือบ่นะจ้า
นี่จะเจอหรือเปล่าครับ แต่แปลงนี้ก็
ทั้งแปลงละ
บ่เจอทั้งแปลง เราได้มาอีกแปลงนึงเนาะ
จ้า
เอาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าสิมีคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่บ่ ถ้าบ่มีก็จะได้ไปหาอย่างอื่นเนาะ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า